เอาละสวัสดีกันด้วยนะครับ พบกับผมครับคีตันนะครับ วันนี้เราจะมาอัดคลิปเกมนี้เกมเดิมนะแต่ว่าเป็น part 2แล้ว เมื่อ part ก่อนนี้ทำประวัติไม่ดีไว้ ก็เลยจะมาแก้ตัวก็คือ ตายบ่อยมากเลยนะครับไม่รู้ครั้งนี้จะตายหรือไม่ผมไม่เอาไม่เก็บแต้มหาปืนหาอะไรแล้วจะใช้ปืนโปรดผมละ คราวนี้ผมจะเล่นแบบเต็มที่เลยตายให้น้อยที่สุดเพื่อท่านผู้ชมนะ และอย่าลืมนะครับกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็กดไลค์ให้ด้วยนะ เสียงดังอีกแล้วเฮ้ยไม่เอาปืนนี้ปืนนี้ยังกากอยู่เฮ้ยไหนวะปืนลำโพงนะครับยิงกระจายออกมา ใครไม่เคยใช้ก็เชื่อผมนะแต่ใครที่อย่าเชื่อเลยขอโทษด้วยนะครับกับเสียงรบกวนก็เน็ตช้าเกินไปหลุดบ่อยมากนะครับขนาดใช้ไวไฟเอ้าลืมซื้อแฟลชอีกแล้วตั้งแต่ part ก่อนแล้วยังไม่ได้ซื้อแฟลชเลยโถ่เอ้ยยังไม่ได้ซื้อแฟลชสักทีเลยบอกว่าจะซื้อจะซื้อไม่ได้ซื้อสักทีครั้งนี้แถมให้นะครับ part 2จะมีเวลาเอ้ยใครใส่ใครฝาแฝดทวินนะทวินฝาแฝดโอ้ยโอ้ยทำไมมันแหลกๆวะ My God หรือว่ามีใครอยู่ไหมครับไม่มีโอเคทำไมเราไปแล้วเจอแล้วเหยื่อหนึ่งรายเอ้าใครนั่นมาวางระเบิดตอนนี้นี่แน่นี่แน่เฮ้ยเอาปืนเท่มาซะด้วยเท่วะลูกมงลูกโม่ไม่ต้องใช้แล้วจังหวะนี้เฮ้ยอะไรวะยังไม่ได้เดินเหยียบอะไรเลยแค่ขี้หมานับด้วยเหรอโอ้เดี๋ยวค่อยทำนะเก็บแต้มอะเก็บแต้มเพื่อได้ปืนอะเดี๋ยวค่อยทำอีกนานนะอีกตั้ง4 วัน ซื้อเลยครับแฟดเดี๋ยวเริ่มอีก จังหวะนี้ผมจะเริ่มแล้ว นี่ครับกระโดดตีลังกา ฟาดตลบ ดันใกล้ๆตัวนี้ครับเพื่อเป็นสิริมงคล นะวะ นี่นะวะ นะวะ นี่ มีแต่คนเลเวล50อุ้ยอะไรอีกละไอ้ดำ ไอ้ดำ เอ้า เอื้อ โดนอะไรวะ ใครๆก็รู้ว่าโดนอะไร โดนปืนไง จะให้โดนอะไร โดนสำลีปาใส่หน้าไง เอ้า อะไรวะ ผมไม่ไหวแล้วนะยง ยงทำกับ พี่ เฮ้ย my god oh my god oh my god อะไรวะ ผมไม่ไหวแล้วนะต้องใช้ปืนกากแล้วนะ อ่อนให้นะเนี่ยใช้ปืนกากเลย พอดีอีกข้างหนึ่งมันหายไงก็เลยอ่อนให้ใช้ข้างเดียวตาต่อไปอ่ะ ไม่โดนหรอกเว้ย ไม่โดนบ้าอะไร ปืนหายไปครึ่งหนึ่งเห็นไหม มาแล้วฝาแฝด เป็นไงล่ะฝาแฝดถือ Heavy Machine Gun ด้วยเป็นไงอ่ะโหดปะล่ะ เฮ้ย ยิงเหรอ ไหนวะไปไหนแล้ววะ เอาแล้ว มันไปตั้งไกลแล้วเรามัวแต่ยิงเสา เฮ้ยตกใจ สองคนเอาแฟดไปแดก เอา อะไรวะ เดียวกันเองได้ด้วยเหรอ เพิ่งรู้ ฆ่าได้แต่หมดฟรีฟอย เออตายแบบแหลกๆนะ โหด อันนี้เป็น Heavy Machine Gun ในร่าง Ultimate Ultimate ด้วย ปาแฟดไม่ทันนะโอ้ จุกเลยเห็นไหม โอ้ นายนี่เล่นเก่งจริงๆเกมนี่มันโกงหรือมันซื้อเนี่ย โอ้โหทำไมมันโหดอย่างนี้ ผมต้องใช้ปืนนี้แล้วนอนตายแบบท่า แบบ Amazing หิ่งห้อยมากเลย ปืนนี้อีกแล้ว ระยะไกลอะโดน โอ้โหย อัดหน้าเลยครับเมื่อกี้ ผมสังเกตแล้วนะ ปืนเนี่ยมันจะยิงแบบเหมือนกระป๋องขวดเบียร์หรืออะไรสักอย่างนะ พุ่งออกมาแล้วเราก็ตายฮะ ใครจะได้อะมันมีทั้งเกราะมีทั้งปืนโหดๆอะไรเอ่ย เฮ้ย มันอยู่ข้างหลังเราไปแล้ว เราตาย คงต้องใช้สูตรต้นตำรับแล้วนะ สูตรต้นตำรับแล้ว อะไรวะยังไม่ถึงจุดกับดักเลย จุดนี้ไม่ไหวแล้ว พร้อมกันเลยโกงตูดแล้วก็ได้ไม่ยืนในตรงนี้แหละใครทำอะไรกูเอา โอ้ยโอ้ยโอ้อะไรวะ โอ้โหมันมาดักหน้าเฉย แผนซ้อนแผนนี่หว่า ยายผมรู้อีกนะ ผมจะทำให้ดู อยู่ เออไม่น่าออกเลย เนียนไม่เป็นไรเราจะแก้ตัวโดยการไม่ฆ่าใครสักนิด ตายซะ อะไรวะกำลังจะได้แอมอีกคนหนึ่งนะ The Hunter The นักล่า เลเวล5เป็นคนคนหนึ่ง เราคิวกี่คนวะลืมดู map เดิมอีกแล้วเหรอ คงต้องใช้ต้นตำรับรสอูบามิแล้วแต่ว่านี่ sniper ที่ทำจากไม้ ไม้ที่ไหนวะ8 นาทีแล้วจังหวะนี้ ใครเล่นคิดวะเขายิงกันไม่ใช่คิด โอ้โหวิ่งเร็วนะชิบหายละมันมาโชว์กล้ามด้วยนักกล้าม เอ้าเฮ้ย headshot เต็มๆนะนั่นเอ้าแล้วเพิ่งมามีความรู้สึกทีหลังโอ้เกมนี้ค่อยต่อสู้ไม่ใช่เหรอวะแล้วใครแม่งมาเล่นคิดวะอย่าให้กูรู้นะโหดจริงโหดชิบหายเลย ไอ้นี่ก็บังอีก ปืนก็ยังโหดกว่ากูแล้วมาบัง เฮ้ย อะไรวะ โอ้โห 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 โหด โหด เฮ้ย อะไรวะ เราก็ ถ้าจะเดินไปตรงนั้นมันจะตายปะวะ ลองดูเว้ย ประเทศไทยรวมและเนื้อชาติไทย เอาไอ้เหี้ยแม่งมาเก็บอีกแล้ว ไม่น่าเดินมาเลย อ้าว เกือบหลุดแล้วนะ จังกี้เมื่อกี้ เฮ้ย โอ้โห ตกใจ สังขยะ อะไรวะเนี่ย ยังไม่ได้ทันได้ยิงเลย แม่งก็ตายห่ากันหมดละ ไอ้พวกนี้นี่สุดยอด ยิงอะไรกัน โอ้โหย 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 ไม่ได้แล้ว จังหวะนี้ มันเดินออกไปแล้ว ไอ้เหี้ย โอ้โห มาแล้ว มาแล้ว ชิบหายเอ้ย ด้วย เทพปะล่ะ ยังฆ่าใครไม่ได้สักคนเลย แม่งวิ่งเร็วกันเหลือเกิน ตัวกูวิ่งเร็วแค่บวก 21 เอง สูงสุดในเกมด้วย วิ่งเร็ว มันติดมุมอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย จะยิงแม่งก็ตายห่า เอ้ย เดี๋ยวนะ มีเหรียญไปเก็บดีกว่า โอเค สดชื่น รื่นรมย์ ไม่ไหวละ ปืนนี้ชักจะเริ่มขี้กังละ แม่งยิงใครไม่ได้สักคนเลย เร็วชิบหาย หลุด หลุดชัวร์ 1,000,000% หลุดหรือไม่ เราจะมาลุ้นกันนะ จังหวะนี้ มีพี่ใส่หน้ากาก อ้าว ยังนะ อุ้ย อุ้ย ตกใจ โอ้ โอ้ อุ้ย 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 แบมือเลยนะ ตั้งก่อน ลงมา ลงมา เอาวะ ไปไหนแล้ววะ เอา เบิ่งมาตาย ไอ้นี่ก็เล่นผิด ใช้ไรเฟิลไหม ไม่ใช้ด้วย โอ๊ย ไอ้เหี้ย หักหลบไม่ทัน 20 วิแล้ว จังหวะนี้เรายังฆ่าใครไม่ได้เลย <laughs> โอ้โห แม่งโหดชิบหายเลย เฮ้ย ตรงนั้นมีปืน ไปล่อเสือ กันดีกว่า ปุ๊บ นี่ฆ่าได้ตั้งคนหนึ่งเนี่ย สุดยอด ชนะด้วย <laughs> ชนะด้วย ฆ่าได้ตั้งคนหนึ่งเนี่ย นี่ได้ที่สอง เอาละครับ ขอจบการอัดคลิปเพียงเท่านี้นะ และอย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ